อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ <laughs> วันนี้หิมะตกค่ะ หน้าสดพาพี่น้องมาเล่นหิมะเด้อจ้าเด้อ <laughs> ฤกษ์งามยามดีหิมะตกก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งหิมะ มีใครอยู่บ้างไหม หรือว่าไปเล่นหิมะกันหมดแล้ว หนาว สวัสดีค่ะ มีใครอยู่บ้าง สี่ล้านคน กล้องมันไปทางไหนกล้อง โอ้ กล้องอยู่ทางนี้ มื้อนี้ อ่า พามาเล่นหิมะจ้ะ <laughs> ขี้เกียจทำคลิป <laughs> ทุกคนสบายดีนะคะ อันนี้ปิ๊กอยู่ อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้าน ไม่ได้ออกไปหน้าบ้าน หน้าบ้านคนเยอะ <laughs> เออ มุมนี้ดีกว่า มุมนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ มาทักทายซื่อๆค่ะ แบบว่าหิมะตกอะนะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาสู่เบิ่ง ไม่เห็นคอมเมนต์เลย สงสัย สงสัยบ่มีคน บ่มีคนคอมเมนต์ <laughs> สวัสดีค่ะคุณระดา สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ คุณระดามาจาก อ่า อยู่ที่ไหนเนาะ มื้อนี้ปิ๊ก อ่า หน้าสดเลยค่ะ <laughs> วันนี้ทำงานบ้าน อ๋อ กล้องมันอยู่ตรงนี้ สวัสดีจ้า คุณพี่ คุณพี่บังออน สบายดีบ่คะพี่ มาเล่นหิมะนำกัน นานๆจะมีหิมะนะ เพราะว่าเมือง เมืองที่ปิ๊กอยู่มันอยู่แบบ ไอ้ ทาง อยู่ตรงกลางของประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทารุ่ง สวัสดีค่ะ อยู่บึงกาฬ โอ้ บึงกาฬนั่น เมืองพญานาคตัวนั้น <laughs> โอ้ย คุณพี่บังออน มาไวๆ <laughs> เดี๋ยวหิมะมันจะละลายก่อน อันอยู่บึงกาฬเมืองพญานาคตัวนั้นน่ะ ปู่อือลือบ่ อัน เมืองปู่อือลือเนาะ บึงกาฬ ปิ๊กมาแป๊บเดียวเดี๋ยวปิ๊กก็จะขึ้นเมือแล้วจ้ะ ปิ๊กหนาว <laughs> พี่ๆใครอยู่ใน TikTok ก็ไปแวะหาปิ๊กใน TikTok ได้นะ ตอนนี้ปิ๊กทำ อ่า How to TikTok อยู่ใน TikTok ค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้มา อั่น YouTube ปานใด แล้วก็ อั่น มีพี่ๆหลายคนเพิ่นถามมาว่าเป็นหยังปิ๊กคือบ่เฮ็ดคลิปคือเก่า คือปิ๊ก อ่า ปิ๊กติดงาน อั่น ปิ๊กแบ่งเวลาบ่ได้ ปิ๊กติดงานแบบว่าปิ๊กตัดต่อวิดีโอ ปิ๊กเป็นแอดมินพร้อมจ้ะ ก็เลยแบบ อันไหนที่มันทำได้เร็วปิ๊กก็ทำอันนั้นแหละ เพราะว่า ให้ทำคลิปยาวๆอะไรอย่างเงี้ย ปิ๊กไม่มีเวลาเรียบเรียงเนื้อหาค่ะ อัน ถ้าเว้าก็ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็จะมาเบรกอะนะ ก็เลยว่าเออบ่เว้าดอกกูบ่เชี่ยวชาญน่ะนะ <laughs> ก็เลยไปทำอัน อันที่ตัวเองถนัดก็คือพวก พวกเรื่องโซเชียลมีเดียมากกว่านะคะ เรื่องชีวิตในในอังกฤษก็ก็ก็ไม่พูด ไม่ค่อยพูดอะไรละ <laughs> เรื่องเจ้าของก็บ่เว้า ขี้คร้านเว้า <laughs> จ้ะ ข้อยอยู่พัทยา บ้านเกิดข้อยอยู่กาฬสินธุ์ เจ้าคือได้อยู่พัทยา พัทยาเป็นจั่งใด พัทยาอยู่ทะ พัท พัทยา เป็นจั่งใดพัทยาเขาเจ้าคือว่าเงียบหลายแท้ ทางพัทยาแหม ปีนี้ว่าจะไปอยู่พัทยา เพราะว่าจะไป อั่น สนามยิงปืนแหมจ้า อยู่ อั่น ส สนามยิงปืนอยู่พัทยาแหม ปิ๊กบ่ อ่า ปิ๊กจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> จำบ่ได้ว่ามันอยู่ตรงใด แบบว่าแต่สมัยเฮ็ดงานก็อยู่พัทยา อั่น เฮ็ดงาน อั่น ที่เป็นบริษัทเฮ็ดวีซาเนาะ อยู่พัทยา บัด บัดนี้บ่ได้เฮ็ดละ ก็บ่ได้ไปโดนแล้วจ้ะ ก็เลยจื่อบ่ได้ว่ามัน ไอ้สนามยิงปืนมันอยู่ตรงใดเนาะ เออ คุณพี่บังอรอยู่นั่นว่าติ อุ๊ย ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เบิ่งทุกช่องทางว่าซั้น สาธุ สาธุ อ๋อ สาธุวะ <laughs> ไปเที่ยวช่วงเดือนมิถุนาเกาะล้านเงียบมาก เอ๊ย นั่นแหล้วมันคัก <laughs> เออ มิดซีรีเนาะ เออ มันแม่นอยู่ ธุรกิจสีเทาๆมันก็อยู่ยากเนาะจ้ะเนาะ อั่น เพราะว่ามันไปไสบ่ได้จ้ะ อั่น ข้อยไปคริสต์มาสข้อยติด อั่น ข้อยไปคริสต์มาสข้อยติดโควิดเนาะ อั่น คนก็มาสมน้ำหน้าข้อย เขาบอกว่าบ่ให้พ้อกันคริสต์มาสก็ยังไปอยู่ โอ๊ย สมน้ำหน้าเขาว่า <laughs> แต่ว่ามันก็สมนั่นล่ะที่เขาด่าข้อย <laughs> กูเฮ็ดจั่งใดเนาะ ครอบครัวเขาต้องการพบกัน เออ เขาไปเบิด เจ้าของสิว่าบ่ไปสิได้ซะบ่ เออ เขาไปเราก็ต้องไปกับเขาสิ โอ้ ติดก็ติด ติดแล้วก็แล้ว ข้อยก็ขับรถไปตรวจข้อยก็ขับรถข้อย ข้อยบ่ได้นั่งรถบัสไป ไม่งั้นเขาจะมีศูนย์ตรวจ อ่า ไว้ทำไมอะ ถ้าไม่ ถ้าแบบให้คนสงสัยว่าติดเชื้อไป <laughs> ข้อยละงงหลาย มาด่าข้อย <laughs> แต่ว่าก็แล้วแต่ดอกหวา เลาสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เลา <laughs> ข้อยขี้คร้านเว้านำ ข้อยบ่เฮ็ดอีกดอกโควิดน่ะ อั่น ขี้คร้าน ขี้คร้านเว้านำผู้เชี่ยวชาญต่างต่าง <laughs> ผู้รู้อะนะ <laughs> รู้ดีคัก เออ ข้อยหายแล้วก็ส่วงละ แล้วแต่ไผรักษาตัวเองไผมันเด้อบาดนี้ อา พัทยา คุยพัทยา ตอนแรกจะพาเดินไปดูหน้าบ้านด้วย แต่ว่าหน้าบ้านคนหลายคักจ้า อั่น ก็เลย อั่น มาอยู่หลังบ้านเอา แบบ อยู่หลังบ้าน เป็นส่วนตัว <laughs> เป็นส่วนตัว โอ๊ย พี่น้องทางบ้านเราเป็นจั่งใดน้อ กินข้าวแลงแล้วไป ปิ๊กก็มาไลฟ์ซื่อๆนี่ล่ะ ไลฟ์แล้วปิ๊กก็สิปิดไว้ <laughs> แบบว่าอยากอายนะ หน้าสดเอาแต่ตอนสวยๆออก <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่มีสาระ มันไม่มีสาระก็เลยไม่ มันไม่มีสาระก็เลยไม่อยากเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวคน คนอื่นมาดูปิ๊กก็อยากให้เขาดูแต่สาระ โอ้ เพิ่นคือได้นอนเร็วแท้ คุณลดา จ้า ๆ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ทางบ้านเราก็ ปิ๊กก็เป็นกำลังใจให้คือกันเนาะ สู้ๆคือกันจ้า ขอบคุณหลายๆ มาเว้านำพี่น้องซื่อๆนี่ล่ะ เพราะว่า อั่น บ่ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปอะนะ อั่น ผู้ลางคนมันก็สงสัยว่าหายไปไสจั่งซี้นะ ปิ๊กก็ยาก ปิ๊กยาก ปิ๊กก็เลยแบบจัดเวลาไม่ค่อยได้ ก็เลยไปทำ TikTok เพราะว่า TikTok มันทำเร็วอะนะ อืม คิดว่าต่อไปจะทำเป็นเรื่อง Social Media ละ ไม่ ไม่ทำเรื่องชีวิตในอังกฤษละ เพราะว่า เพราะว่ามัน อั่น บ่มีหยังสิเว้าแหม <laughs> เพราะว่า <laughs> บ่มีหยังสิเว้า จัก จักจะเว้าเรื่องหยังอะนะ <laughs> จะเว้าเรื่องผัวก็บ่รู้เรื่องนะ มีผัวผู้เดียว บ่ บ่ บ่ได้ไปกับหลายคนนะ ก็เลยบ่รู้ว่าผู้ชายผู้นั้นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะ <laughs> ก็เลยจะไปพูดเรื่องผัวนะคะทุกคน ก็คิดว่าต่อไปปิ๊กจะทำเกี่ยวกับพวก how to ตัดต่อ อ่า พวกเฮ็ด Social Media อ่า การตลาดออนไลน์จั่งซี้ล่ะจ้ะ เพราะว่า มัน มันต้องจับอันที่มันได้เงินก่อนเนาะ อันใดแบบที่เฮ็ดคลิปไปเล่นไปกินไปเที่ยวจั่งซี้มันก็ อืม มันไม่ last long มันไม่มีประโยชน์ คนเขาไม่ดูแล้วก็ไม่ดูอีกอะไรเงี้ยค่ะ อืม ฝรั่งออกพร้อมกัน <laughs> อิหยังเกาะค่ะ ฝรั่งออกพร้อมกัน <laughs> อั่น จะทำ ต่อไปถ้าทำปิ๊กทำคลิปพวกตัดต่อพวกอะไรอย่างเงี้ย อั่น พี่น้องสิเบิ่งบ่ ปิ๊กก็ต้องขออภัยเด้อ แต่ว่าปิ๊กก็ต้องเฮ็ดอะไรที่ปิ๊กถนัดเนาะ เพราะว่าถ้าให้ปิ๊กมานั่งเว้าพวก พวกเรื่องส่วนตัวอิหยังปิ๊กก็บ่ค่อยถนัดปานใดจ้า เพราะว่า มัน มัน <laughs> มันไม่ได้เป็น passion ปิ๊กอะนะเออ สวัสดีค่ะพี่จอย พี่จอย ทางยอร์กเป็นไงตกหนักไหม บ้านปิ๊กไอทางนอร์ทแฮมตันตกก็หนักอยู่พอปั้น snowman ได้ค่ะ คลิปสั้นๆเนาะแบบปิ๊กเอาคลิปสั้นๆ เพราะว่าเอ่อทุกทุกวันนี้นะคนสมาธิสั้น <laughs> รวมถึงรวมถึงปิ๊กนี่แหละสมาธิสั้นก็เลยแบบอ่าทำคลิปสั้นๆ เอ้า เดี๋ยวปรับอันนี้กันเด้อ โอ้ย ให้ข่อยก้มอยู่ตั้งด่วน เออ นี่ซังสิแหมเอาคลิปสั้นๆล่ะ มันจั่งเบิ่งเข้าใจง่ายเนาะจ้าเนาะ มันแบบจวดรู้เรื่องเลยจั่งซี้แหม เออ แบบแดดจ้าวันนี้ เอ้า คือว่าจั่งซั้น ทางเนี่ยทางมิดแลนด์เนี่ย ทางกลางๆของอังกฤษน่ะ อ่า ทางตอนกลางของประเทศอังกฤษเนี่ย คือหิมะตกนะพี่ เออ ถือว่าก็หนักอยู่นะ ถือว่าหนัก วันนี้ก็จะตกทั้งวันนู่นล่ะ ทุ่มสองทุ่มพู้นล่ะจ้ะ เออจะสรุปพี่จอยไปตรวจแล้วเป็นไงบ้างผลโควิด เป็นไงบ้างคะพี่จอย โอเคไหมพี่ โอ้ ไม่เป็น สาธุ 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 ดีแล้วค่ะ ไม่เป็นเนาะ อืม ผู้ใดสิถามหยังก็ถามนะคะ <laughs> จ้าจ้าจ้าเนาะ อัน Good night ค่ะ คุณระดา ราตรีสวัสดิ์เด้อ เดี๋ยวปิ๊กจะอยู่สักสามนาที ปิ๊กก็จะไปแล้วเด้อ ปิ๊กก็จะไปแล้วจ้า มาคุยเล่นคุยหัว เอาหิมะมาให้เบิ่ง เอาหิมะฝากพี่น้องทางไทยนำ ผู้ใดที่ อัน โรงเรียนก็จะตรวจอีก เออดี เพราะว่าพี่จอยทำงาน key worker อยู่แนวหน้า ก็จะได้ตรวจบ่อย ของปิ๊กก็สามเดือนนี้ไม่ต้องตรวจแล้ว เพราะว่ามันมันยังมีอยู่กับปิ๊กตรวจไปก็ได้ positive เหมือนเดิมค่ะ โอ้ข้อยตกใจหน้าข้อย <laughs> ข้อยตกใจหน้าสดข้อย <laughs> เอาเฮลซ์บลูบอยใส่ เอาเฮลซ์บลูบอยใส่สิแหม แล้วก็เอาอันนมตรามะลิ นมเหยี่ยวมาราดแหมจ้ะ อ่า นมตรามะลิ นมเหยี่ยวมาราด โอ๊ย พี่น้องอยู่ทางไทยไอ้โควิดมันก็บ่หลายส่ำอยู่อังกฤษดอกจ้ะ อังกฤษมันมื้อหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นสวัสดีค่ะพี่ช้าง สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างน้อมาเล่นหิมะด้วยกันค่ะพี่ เอาน้ำแดงมาให้ปิ๊กหน่อย <laughs> สบายดีนะคะพี่ กล้องมันอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> แต่มันไม่หนาวพี่จอยเนี่ย เออ พี่ยืนมันไม่ค่อยหนาว แต่เดี๋ยวไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะหนาวแล้วนี่เออ จะทำคลิปเก็บไว้ดีไหมว้า ขี้คร้านคักแหม ปิ๊กเมื่อย ปิ๊กเมื่อยเฮ็ดคลิป ปิ๊กก็เลยบ่อยากเฮ็ด ปิ๊กขี้คร้านเว้า ปิ๊กขี้คร้านเว้า ปิ๊กไปเฮ็ดช่อง YouTube ให้วัดป่าพุทธารามจ้ะ ไอ้ ทำช่อง YouTube ตัดต่อลงเพจให้พระอาจารย์ แล้วก็ ก็เลยแบบเมื่อยแอ้แล้นะ แล้วก็สอนนักเรียนนำล่ะ สอนนักเรียนนำ สอน สอนไปสอนมาสอนน้ำลายแตกซัวๆก็เลยแบบ โอ๊ย เมื่อยเว้าหั้นนะ ก็เลย ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนี่ย เนี่ยล่ะค่ะ ประเด็นมัน ประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ <laughs> อ้าว เกือบลืมตัวกัดกินหิมะว่ะ เออ <laughs> โอเค กะพี่น้องปิ๊กจะไปแล้วเด้อจ้าเด้อ ไอ้กะ อันขอบคุณหลายๆที่ที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ กะ อันพี่น้องทางไทยก็นอนหลับฝันดีเนาะจ้ะ พี่น้องทางอังกฤษกะรักษาสุขภาพ พี่น้องทางยุโรปกะรักษาสุขภาพสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกะขอบคุณหลายๆที่ที่ติดตามที่ให้กำลังใจปิ๊กตลอด ตอนนี้ปิ๊กก็หายดีแล้วจ้ะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ บุญรักษาพระคุ้มครองปิ๊กไปละจ้า บ๊ายบายค่ะ แล้วมันปิดตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ <chuckles>